โอ้หน่อไม้กองเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน เหรอ
<laughs>
โอ้ยายจ่อยทำอะไรเนี่ยยายจ่อยไปไหนมา ฮะ
จะเจ็บนอนนะมา
โอ้ย ยายจ่อยไปภูเขาเหรอ
ได้
โอ้ยดูหน่อไม้เยอะไหมจุนโตะ
ตอนเด็กดอกดอย ดอกไม้เธอไปไปภูเขาดอกไม้เลย
โอ้ ยายจ่อยไปภูเขาหน่อไม้เลยเยอะใช่ไหมโอ้โหเอาหน่อที่ปอกแล้วเขาเป็นให้เล่าก็ได้โอ้ <laughs> เอาหน่อที่ปอกแล้วนู่นมันคาย นู่นนู่นเอาหน่อนู้นเออ
วางลง
เออ เออ โอ้โห หน่อใหญ่เบ้อเร่อเลยตัวเอาหน่อกับยายตัว เอากับยายนะเอากับน้องนะตัวนั่นหยิบเอากับน้องนู่น ได้ยินแม่บอกไหมโอ้โห
น้องมันน้องมันนี่น้องไม่ตก
เอากับน้องนะที่ปอกแล้วนะนะเห็นไหมนะ
เอากระติ้นโดดนะน้องน้องเอากระติ้นโดดนะ
หรอ
ติ้นโดดนะน้อง
เบิ่งค่ะพี่น้องป้าดตะนอยใหญ่ๆอวบๆค่ะมึงดู
จะได้เอานี่ตากเอานี่
อ่า เหรอ เอามีดปาดอ๋อยายจ่อยมีดปาดใช่ไหม อื
ยืดดิ้งเลย
ม โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ
หน่อยใหญ่
โอ้โหหน่อใหญ่โอ้โหหน่อใหญ่มากเลย
คือพระเจ้า
เอาลูกมะนาวด้วยจะเอาลูกมะนาวมาจากไหนนะ
ลูกพระเจ้ามันมันเด็กก็มา
อืม
ใส่เลย
กิ้งไปเลย
ไปหาพวกเขาจะมาจับเนี่ย
<laughs>
เขาจะทำลายจับ
นู่นไปเอานู่นโต๊ะไปเอาที่ยายปลูกปอกแล้วนู่นไหมข้างหลังนู่นดูมือแม่
ที่ตกเอาให้ได้
เออให้ยายวางไว้
หน่อไม่ปอกมันมีผลมันตาย
นู่นไปเอากับน้องนู่นไหมข้างหลังนู่นไหมที่ยายปอกแล้วนะวางไว้ เอาที่ปอกแล้ว
หน่อไม้หน่อไม้มาจากสวนแต่ยังมันจะใคร
วางไว้ หน่อไม้เอามาจากสวนนะคะทุกคนเพราะว่ายายจ่อยปลูกไว้บนภูเขา
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
<laughs> หน่อไม้หน่อไม้ที่สวนค่ะเยอะแยะหน่อไม้ธรรมชาติ
ได้เอาเอามาที่สวนเลยเหรอ
อ๋อเยอะมากเลย
เออไว้ที่สวนเยอะเลยปลูกไว้ตีน
อืม
ไปจับมันขึ้นนะ
ภูเขา
เออเออเออ
เพราะมีมีแหล่งปลูกหน่อไม้เยอะ
อืมอืม
หอดยามไปเอา
ไปจับกระจุนน่ะ
ไปไหนล่ะไม่ไปเดี๋ยวท่านจะไปหาควาย
โอ้ยจะเยี่ยมไม่ไปเดี๋ยวตอนค่ำๆจังหน่อยขี่รถ
เดี๋ยวตอนค่ำค่อยมา
โอ้มันเห็นกี่ขี้บ่ได้ หยาม ว่ามันคายมันจะคาย
แม่บอกว่าไปเอาที่มันนั้นนู่นน่ะ
ได้ ไม่เอาแล้วจะไม่ใช่ได้ได้
เออเออยิบยิบยิบถ้างั้น เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำเลยนะ ผู้ซอยสาหลายค่ะ
ดูดอกไม้ดูอ่ะ
เลอใครปลูกหน่อไม้ไว้ยายจะปลูกหน่อไม้ไว้เหรอ
ไม่ใช่ มันเล็กเกินได้ดูดอกไม้
อ๋อจะซึมปลูกหน่อไม้มาให้อ๋อ
มันเล็ก
เล็กเกิน
เล็ก เล็กเกิน
ตรงนี้นั่งไง มันใหญ่ตู้หนูนาเลย
โอ้ยพวกนี้อะไรจนนอนบ่หลับหรอก
พวกแกนั่งไก่ตู้หนองอ่ะ
อืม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 
นั่งไก่ ดอกน้องไก่ตู้นางอ่อนนาเลยล่ะ
อันนี้อันนี้ที่ยังไม่ปอกนะคะโอ้มันจะนอนยังไงอุบอวบอุอัว
สูงเลย สูงเล
อยู่สูงๆมีแต่บักใหญ่ๆทึ่ง ระยะยาวเพีย
เจ้
หน่วยใหญ่ทึ่งตูไปบ่ฮอด
โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่ก็นี่ซ้ำนี่ละพอดีโอ้อัว
เบิ่งแน่เที่ยตูไปฮอดหนักพอแห้งแล้ว
เจ้
หักแต่ยางที่แรก
บัดลุงก็อย่าหักแต่บ่ลุงขึ้นไปทั้งปุ่นแล้วก็หักเอาลงมา
ยันมันบ่ได้แหละ
<laughs> บ่ได้โอ้ยอย่าว่าบ่ได้เถอะซุ่มบักหน่อไม้หลายกันดอกกระเดีย อันนี้
มันบ่มีแต่เฮาไปเฮา
อันนี้ที่ปอกแล้ว
นี่นางไก่เลย
อ๋อมันใหญ่เลยนี่ที่ปอกแล้วเออสูงค่ะ
อันสูงเลย
แต่จะไม่
อันนี้ก็ต้มค่ะ
เข้ามาทำไม
ต้ม ต้มหน่อไม้ค่ะอันนี้ต้มจะโตมุดเข้าไปทำไมล่ะลูกออกมา
มันเข้ามาทำไม
ต้ม ต้มหน่อไม้
ด้วย
ไปข้างหลังถอยไปข้างหลังค่ะ ถอยไปข้างหลัง เออ ถอยไป ถอยไป
จะขยงแล้วมึงเนี่ย
เออ <laughs> มักหมุนมักซิ่ง
แม่น้องดูตักแม่
เออ อยู่กับแม่มัน โอ้โหหน่อใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห ยายทำอะไรเนี่ย เฮ็ดหน่อไม้ส้มดิยาย
เลย
ฮะ อ๋อ มันงวดนี้ยายเอามาทำหน่อไม้ดอง ทำหน่อไม้ดอง
ลูกพี่นางขาดนี่
เออ เออ โอ้ นี่แหละครับ โอ้โห หน่อไม้ดอง เอาไว้ทำหน่อไม้ดองครับ
ได้เอาไปเอาไปไปเตยเด้
โอ้
อ
เบลเลอร์เลยอันนี้ โอ้โห ใครปอกยายใจปอกเหรอ
นี่น้องไก่เลย
เออนี่ก็ใหญ่เบลเลอร์เลยครับ โอ้โห ตา ตามองตา
คือคือบอกอะ
อันนี้ก็ใหญ่
โอ้โห นี่ก็ใหญ่ โอ้โห
คือบอกได้ได้ได้ไงเลย
อันนี้มันยาวมันยาวมันยาวขึ้นสูง
เรามาจักหมองเนาะ
คนหนุ่มเนาะ
เอ้า นี่ก่อนยาวดูนี่
โอ้โห นี่ก็มาใหญ่ เอาวางไว้ วางไว้ ยายจะทำหน่อไม้ดอง
เอาอะไร
เออ วางไว้ให้ยาย เออ
แม่น้องนี้ตัวสั้น
จักลงไป
อืม
เอาตัวนั่ง
โต๊ะนั่งนั่นแหละ เออนั่งเลย
ตัวที่ยิ่งเดินยิ่งจะเอาเดินเด็ก
เออ หน่อเล็ก ถือแล้วก็ไปล้างมือด้วยนะ เราไปอาบน้ำเลยนะ เข้าใจไหม
ใจครับ
เออ
เข้าใจแต่ไม่ทำตาม
อืม
อันนั้นมันกินไม่ได้เลยขยะเอาไม่ใช่ขยะนี่
อะไรนั่นตา ขยะตัวน่ะ เอาใส่ถุงกับยายสิ
เปียกมันอันนี้เปียกมัน เป็นขยะ
เออ จะไปจับ จะไปจับ เพิ่นหน่อไม้ยังนี่ หน่อไม้ฮวกอ๋อ
ทำไมไรเลย
หน่อไม้ไร่บ่
เออน้องห่วงเหรอ
เออ หน่อฮวก อันนี้ อันนี้ นี่ อันนี้คือหน่อฮวกเด้อค่ะ พี่น้อง หน่อฮวกค่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ด เออ เดี๋ยวมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ส้ม
เขาดองไว้กินยังไม่มี
อันนี้นี่
ยังไม่มี
ตาจานได้หลายบ่
มันนะ
นี่
เออ
ตายแล้ว
โอ้ย <laughs> ที่แม่
แม่ตา
ถ้าตูตี
ไม่
ย
ตีหน่อยกูตีดอกเพราะตูหาได้ได้เนาะ
อย่าตุน ฮะ อ๋อ
ว่าก็หาให้ได้
อืม
ตูหาได้ได้
แม่หน่อย
จัดตรงเต็มไปได้ทอดสูงนะ เอ้ามันเจอนั่นไง
ตาตาจานไปกับไผไปผู้เดียวบ่
ก็ปั่น
อ๋อหน้าบ้านไปยืนบ่
หนา
ผู้ใดเยี่ยมยายบ่เนี่ย
มีหนามนะ
นี่ผู้หญิงจ้ะ
อ๋อ
ลูกนี่นี่นี่หน่อยเด็ก
ค่ะหนอเล็กค่ะ
เอ๊ะ
นี่น้ำไก่
อืม
มันคลายเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
นั่นมันคันแล้วเห็นไหมนะ
จะไปจับมือตัวเอง
เสร็จยังไปไปอาบน้ำ นั่นคันแล้วไปไปอาบน้ำกันเถอะ
นาตาไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือเร็วไปล้างมือตะล้างมือในถังนั่นไปเช็ดตัวเองทำไมล่ะ
หน้าตอนนี้นะ
เดินไปทางนู้นเดินไป
ทางนี้มือลงเลยเอามือลงเลย
นั่นแหละจุ่มลงถังเออถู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 
เอามือลงเลย
แล้วจะจบเป็นงานใหญ่ จะเอาหนักไป
พอแล้วปะปะไปอาบน้ำ
จะไปตกแม่อะไรบอก
พอได้เล่นน้ำแล้วพอเศร้าได้บ่นี่มา
ไม่ตก
อ่าฝนตกเลยละพี่น้องเอ้ย
มันจะกระเด็นนะตานะ
อ้า
โต มันจะกระเด็น
เดี๋ยวไปอ่ะ
ไปไปไปนอนเลยเจ้าเข้ามาไหม
นะ
ฮะ
ก็นาไปนะ
ฮะ เอา จุกทำไมตะ
เอา bye bye หน่อย bye bye อย่าลืมกดติดตามน้องจุนโตะ
กดติดตามนะอันนั้นดูตัวกดติดตามนะ
ค่ะ
ตาดูตานี้นะ
ครับ
เอาบอก
bye bye สวัสดีครับด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งมากค่ะ ค่ะ